ผู้หญิงไทยบางคนในประเทศสวีเดนนะคะ ติดพนันแบบเรื้อรังมากๆ แอบไปขโมยข้อมูลของสามีตัวเอง มาทำการกู้สินเชื่อค่ะ เหตุนี้เกิดขึ้นกับบริษัทของนิวนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนที่นิวจะประกาศยกเลิกในการที่จะให้สินเชื่อนะคะ เดี๋ยวนิวจะมาเล่าเป็นขั้นเป็นตอนให้เพื่อนๆฟังนะคะ ผู้หญิงไทยท่านนี้นะคะ เป็นอดีตลูกค้าของนิวเองค่ะ เขาก็ตอนนั้นเขามีเครดิตเนาะ นิวก็อนุมัติสินเชื่อให้เขาไป ปรากฏว่าไม่ถึงครึ่งปีนะคะ เขามีปัญหาทางการเงินไม่สามารถที่จะส่งเงินให้นิวได้ชำระหนี้เนาะ นิวก็เลยเลยมีความจำเป็นจะต้องส่งเขาเข้าระบบ Kronofogden ก็คือติดแบล็คลิสต์ติดแบล็คลิสต์นะคะ เข้าหน่วยเข้าระบบของหน่วยงานตามหนี้ในเครือของรัฐบาล ทางนั้นเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่คอยดึงเงินทุกเดือนมามาชำระให้นิวนะคะเขาเป็นตัวแทน ทีนี้เนี่ยพอเขาไม่มีเครดิต หลังจากนั้นพอเขาเข้าระบบติดแบล็คลิสต์ได้ประมาณ สองสาม เดือนนะคะ เขามีการติดต่อเข้ามา ติดต่อเข้ามาประมาณว่าถามนิวว่า นิวผู้ชายคนนี้ชื่อนี้เขาติดต่อสินเชื่อมาติดต่อสินเชื่อเข้ามาเนี่ยเขาได้รับอนุมัติไหม ซึ่งนิวก็เอะใจเนาะเพราะก่อนที่มีเพราะลูกค้ามีการติดต่อขอสินเชื่อเข้ามา ตลอดนิวไม่รู้ว่าใครเป็นใคร นิวทำหน้าที่แค่เช็ค เช็คดูเครดิตว่าเขามีคุณสมบัติถูกต้องไหม ถ้าผ่านก็จะอนุมัติ ถ้าไม่ผ่านก็จะไม่ให้อนุมัติเนาะ ทีนี้เนี่ยเขาส่งข้อความมาหานิว นิวก็เอะใจนี่ก็เลยถามเขาว่าชื่อนามสกุลของคนที่ติดต่อเข้ามาคือใครเขาบอกว่าคนเนี้ยชื่อนี้เป็นสามีของเขานะคะอ่าเขาถามว่านิวอนุมัติให้เร็วได้ไหม คือรอมีคิวเยอะไหมประมาณนั้นนะคะ ส่วนมากนิวจะให้คำตอบเนี่ยในวันทำการ สามถึงห้า วันเนาะของวันทำการนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะให้นิวเร่ง เขาต้องการที่จะเร่งรัดให้นิวเช็คนะคะ เช็คข้อมูลนิวก็บอกว่าต้องรอรอตามตามคิวตาม step เพราะนิวก็อยู่ในช่วงของการเช็คเครดิตอยู่เนาะ แต่ระหว่างนั้นนะคะ ระหว่างนั้นเจ้าของชื่อนะคะก็คือสามีเขาติดต่อเข้ามาหานิว แล้วก็ตำหนินิวประมาณว่านิวแบบว่ายังไงอะมีสิทธิ์อะไรเข้าไปเอาข้อมูลเขาแล้วก็เช็คเครดิต ยู ซี เขา เพราะการที่ติดต่อขอสินเชื่อเข้ามาเนี่ยคะทาง ยู ซี เนี่ยจะทำการเช็คประวัติ พอเช็คประวัติเสร็จเนี่ยวันถึงสองวันก็จะมีจดหมายทางอิเล็กทรอนิกส์ส่งเข้าไปในแอปในมือถือของเขานะคะว่าบริษัทนี้คุณได้ติดต่อเข้ามาในบริษัทนี้ ยู ซี เขาก็เลยแจ้งว่าเนี่ยรายละเอียดเครดิตของคุณเป็นอย่างนี้นะเขาจะมีการแจ้งรายละเอียดเพื่อให้คุณทราบถึงเครดิตของคุณนะคะว่าเป็นยังไง เขาก็เลยมาตำหนินิว นิวก็เลยบอกเขาว่าอ้าวคุณไม่ได้เป็นคนติดต่อขอสินเชื่อเข้ามาเหรอ เห็นแฟนคุณนะคะภรรยาคุณบอกว่าคุณติดต่อขอสินเชื่อเข้ามา เขาก็เลยไปเรียกภรรยาเขามาคุย นั่นแหละค่ะเป็นสาเหตุที่แบบโป๊ะแตก ทำให้เรื่องแบบว่า ความลับก็ถูกเปิดเผยว่าจริงๆแล้วนะคะผู้หญิงไทยท่านนี้นะคะเอาเครดิตเอาข้อมูลของสามีตัวเองเนี่ยเข้ามาติดต่อขอสินเชื่อกับนิวเพราะว่าตัวเขาไม่ผ่านแล้วตัวเขาคือติดแบล็คลิสต์แล้วเนาะเขาก็เลยให้สารภาพว่าเขาเป็นคนเอาข้อมูลเข้ามาเพื่อที่ต้องการเอาเงินไปใช้หนี้ ดอกรอบนอกของกับคนไทยด้วยกันนี่แหละ ไปใช้หนี้แล้วก็คือไปเล่น ไปเล่นหวยไปเล่นแบบว่าเข้าคาสิโนแล้วก็ไปกู้เงินนอกระบบของคนในคาสิโนนั้นนะคะดอกเบี้ยต่อวัน ต่อวันแล้วมันแพงมากเขาต้องการที่จะไปเคลียร์เขาก็บอกเนาะหรืออย่างเขาโดนกดดันมาเขาเลยจำเป็นจะต้องหาช่องทางในการเอาเงินไปเคลียร์หนี้สิน ในส่วนของพนันนะคะ สามีเขาเขาก็โวยวายตอนคุยกันนะคะเขาก็โวยวายแต่นิวไม่ได้อนุมัติพอนิวเช็คเนี่ยนิวก็ไม่ได้อนุมัติสินเชื่อให้เขาเพราะว่าสามีเขาอยู่ในเกณฑ์ของคนที่ อยู่ในอยู่ในสถานภาพของคนวัยเกษียณเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎระเบียบตามพื้นฐานของ บริษัทปล่อยสินเชื่อในประเทศสวีเดนนะคะไม่ว่าจะเครือของรัฐบาลหรือว่าเอกชนเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ปล่อยสินเชื่อให้กับคนที่อยู่ในสถานะที่อยู่ในวัยเกษียณนะคะเพราะความเสี่ยงสูงแล้วก็เด็กนักเรียนนะคะที่กู้เงินเรียน เด็กนักเรียนนะคะกู้เงินเรียนแล้วก็อายุ ต่ำกว่า ยี่สิบต่ำกว่าสิบ สิบแปด ยี่สิบนะคะก็จะไม่ปล่อยรวมไปถึงคนที่ตกงานนะคะแล้วก็กินเงินคนป่วยน่ะออกคาซ่าก็ไม่ปล่อยเพราะเราจะเห็นข้อมูลเลยเลยนะคะว่าคุณอยู่ในสถานะอะไรพอเราเข้าไปเช็คเครดิตของคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือตัวอย่างนะคะว่าไม่ใช่แค่ ผู้ชายชาวต่างชาตินะคะที่หลอกสาวไทย หรือเราเต็มใจให้หลอกแล้วก็สุดท้ายพอเลิกกันเราก็ต้องมารับผิดชอบหนี้สินเนาะ ผู้หญิงไทยก็ทำค่ะแต่จะทำกับสามีที่แบบอยู่ในวัยเกษียณเนาะ แล้วเขาคงไม่คิดนะคะว่าข้อมูลเนี่ยพอเอาข้อมูลเขามาติดต่อสินเชื่อมากรอกมาทำนู่นทำธุรกรรมเนี่ย มันจะมีจดหมายส่งไปถึงการเช็คเครดิตเข้าไปในระบบของเขาแล้วตัวเองคงจะไม่ทราบตรงนี้มันก็เลยทำให้ตัวเองพลาดอีกอย่างตัวเองก็คือใจร้อนร้อนร้อนรนเนาะติดต่อเข้ามาให้นิวรัดคิวเพื่ออยากจะได้เงินอยากจะแบบได้เงินอนุมัติเร็วๆเนาะมันก็เลยเป็นอะไรที่เอ๊ะมากๆตรงเนี้ยเขาก็นิวก็เตือนเขาว่าถ้าเกิดไปทำกับคนอื่นเขาคุณสามารถโดนแจ้งแจ้งดำเนินแจ้งความดำเนินคดีได้นะคะตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งเคสนะคะแล้วก็ไม่ใช่เคส แรกเคสเดียวนะคะที่เกิดขึ้นสำหรับผู้หญิงไทยบางคนที่แบบว่าเป็นหนี้จนแบบจนมุมต้องหาทุกวิถีทางในการที่จะ กู้เงินเอาไปชำระหนี้ดอกเบี้ยนอกระบบนู่นนี่นั่นเนาะ คนไทยนะคะ เพื่อนกันก็ทำกันเองทำกับเหมือนเราหัวหมออ่ะผู้หญิง หัวหมอแล้วรู้ภาษา แล้วก็ไปหลอกเพื่อนที่แบบว่ายังไม่เก่งภาษาแบบซื่อๆเอาข้อมูลเขาบอกเดี๋ยวจะติดต่อนี่ให้นะนู่นนี่ให้แต่เอาข้อมูลของเขานะคะ ไปทำการติดต่อขอสินเชื่อถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะ เพราะบางบริษัทนะคะ บางบริษัทสำหรับปล่อยเงินด่วนที่ดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยเขาจะไม่เช็คเลยมากเขาจะปล่อย เขาจะปล่อยแล้วแล้วตัวเราเนี่ยจะหลอกเพื่อนเรานะคะว่าให้เซ็น ไอ ดี Bank ให้หน่อยนู่นนี่นั่นนะคะ พอคุณตกลงเซ็น ไอ ดี Bank ไปเนี่ยคือจบเลย จบเลยนะ ผู้หญิงคนไทยที่ซื่อๆและยอมเอาโทรศัพท์ให้เพื่อน ทำธุรกรรมแล้วก็ทำเปิดรหัส ไอ ดี Bank มีนะคะยังคงมีอยู่ที่ประเทศสวีเดนค่ะ แล้วก็มีเรื่องมีราวกันเลิกเป็นเพื่อนแบบ เพื่อนรักกันก็แบบโหเยอะมากในเคสนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะว่าไปทำกับสามีตัวเอง กับเพื่อนตัวเองก็ทำค่ะ เห็นแบบมาใหม่ๆเนาะเห็นซื่อๆเราอยู่ที่สวีเดนนานเราแบบ ยังไงอะช่ำชองอะเราไปหลอกเขาด้วยความที่เราเห็นเขาซื่อๆยังไม่เก่งภาษาเนาะตรงเนี้ยอันตรายมากต้องระวังนะคะน้องใหม่ที่ย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนก็อย่าเห็นว่าเขาเป็นคนไทยแล้วจะใจดีนะคะ คนไทยด้วยกันเองนี่แหละน่ากลัวนะคะ นี่ก็คือเตือนไว้ว่าไม่ได้มีแค่เฉพาะผู้ชายต่างชาติทำกับผู้หญิงไทยนะคะ ผู้หญิงไทยก็ทำกับผู้ชายต่างชาติแล้วก็ทำกับสามีตัวเองรวมไปถึงทำเพื่อนตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะมา เตือนไว้ค่ะเป็นอุทาหรณ์เนาะเพราะว่าเกิดขึ้นกับเคสของนิวเลยนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ รายละเอียดแล้วก็ความรู้นะคะ เตือนสติเตือนใจตัวเองไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ถ้ามีอะไรอัปเดตดีๆ แบบว่ามีข้อมูลดีๆนิวก็จะมาแบ่งปันนะคะ เพื่อนๆจ๋าโชคดีทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ